สวัสดีครับ วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นการดูพระกริ่งนะครับ พระกริ่งเจ็ดรอบวัดบวรนะครับ สร้างปี สองสี่เก้าเก้า นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมครับ รุ่นนี้ในหลวงเสด็จ ในหลวงรเก้าเสด็จเททองนะครับ ก็เป็นพระอีกรุ่นที่ช่วงพีคๆนี่ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ <coughs> หยิบมาให้ดูพิมพ์ก่อนนะครับ ดูพิมพ์จะมีพระกิ่งรุ่นนี้ได้ถอดพิมพ์มาจากกริ่ง กริ่งวัดตรีทศเทพนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นพิมพ์พิมพ์เดียวกับกริ่งวัดตรีทศเทพนะครับ แต่ว่าด้านหลังจะจะมีมีเลขนะครับ มีเลขเจ็ด เลขเจ็ดไทยนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อกริ่งเจ็ดรอบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะฮะก็หยิบมาอันดับแรกก็เหมือนเดิมครับ ดูพิมพ์ ดูหน้าตานะครับ เอออันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ มีมีจี้นะครับ มีจี้ที่คอนะครับ เป็นเม็ดเม็ดตรงคอนะฮะ มีจี้ตรงคอนะครับ พิมพ์นิยม ก็หยิบมาก็ดูหน้าตาก่อนเลยครับ หน้าตาไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ดูเนื้อหา เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พวกนี้ก็จะมี <coughs> เม็ดกรวดนะครับ เม็ดแร่เม็ดกรวดปะปายนะฮะเป็นพระหล่อโบราณเนื้อโซนทองผสมนะครับ เหลืองอมแดงนะฮะ บางองค์ก็เหลือง บางองค์ก็แดงนะครับ แล้วแต่วันนะเดี๋ยวจะกล้องตัวนะครับ นี่จะซูมดูหน้าชัดๆนะฮะ มีรอยควักนะครับที่แขนนะฮะ มีรอยควัก มีเม็ดนูนเม็ดเกิน พวกนี้ก็จะทำให้เป็นพระพิจารณาง่ายนะฮะเนี่ยในซอกแขนอย่างนี้นะฮะก็มีเม็ดกรวดนะครับ เม็ดกรวดฝังอยู่ในเนื้อนะฮะมีความเก่านะฮะ มีคราบขี้เบ้าคราบเบ้าดินนะฮะ ขาวๆ ดำๆนะฮะ อ่าแล้วรุ่นนี้จะเป็น พิมพ์เบ้าประกบนะครับจะต้องมีรอยประกบด้านข้างนะฮะ มีรอยประกบด้านข้างนะครับให้เห็น เล็กน้อย ตามภาษาพระหล่อทั่วไปนะฮะ มีรอยประกบ มีรอยประกบทั้งสองด้านนะครับ ด้านหลังเป็นเลขเจ็ดไทยนะฮะ ดูให้ชัดๆนะครับลึกๆ ในเลขเจ็ดก็มีคราบขี้เบ้าอยู่เลยนะครับ ขาวๆครับ บางองค์ก็ออกแดงนะครับเป็นยาขัดนะครับยาขัดแดงนะฮะ คือคือบางองค์เขาก็ไปปัดปั่นมอเตอร์นะครับ ทำความสะอาดพระนะฮะ ก็จะเป็นยาขัดสีแดงนะครับ พวกยาขัดที่เป็นผัดขัดพระหล่อนี่จะมี สีขาวสีแดงและสีดำนะฮะ นี่มีเม็ดกรวดนะครับมีเม็ดกรวดให้เห็นนะฮะตามพระ ตามเนื้อพระ จำพิมพ์ให้แม่นๆจำเนื้อโลหะให้ได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานจะต้องเป็นอุดใหญ่นะครับ อุดใหญ่อย่างนี้นะครับ อุดเกือบเต็มเลยนะฮะอุดใหญ่นิยมนะครับ เป็นอุดใหญ่ถ้าอุดเล็กจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นหลังนะฮะ อ่าเป็นอุดใหญ่ อุดใหญ่นิยมนะครับ ครับก็ ช่วงนี้ก็น่าเก็บนะครับ ราคาพระไม่ข้ามแสนแล้วนะฮะ แต่ในองค์สวยๆก็ยังไม่แน่นะครับอาจจะเป็นแสนขึ้นอยู่ ส่วนใหญ่จะป้วนเปี้ยนอยู่หลักหมื่นนะครับ เมื่อก่อนแพงกว่านี้นะฮะ ครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ